Three, two, one.
สวัสดีครับ ผมช่างใหม่โมบายไลฟ์ภูเก็ตนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดกล่องเจ้าตัว HAMheart นะครับผมเป็นรุ่น เอฟ บี หนึ่งสี่หก นะครับผมเป็นเครื่องสมัครเล่นนะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์ใหม่นะครับผมความถี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ จนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถเปิด band ได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันนะครับผมอ่า หลักๆก็จะมีเป็นคู่มือมาให้นะครับผมอ่าแล้วก็เสายางนะครับตัวนี้อ่าเสายางเป็นขั้ว บี เอ็น ซี นะครับอ่าเสายางขั้ว บี เอ็น ซี แล้วก็เป็นชุดแท่นชาร์จนะครับผมอ่าเสียบกับไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ได้เลยอ่าแล้วก็ตัวนี้จะเป็นคลิปหลังนะครับอ่าแล้วก็แบตเตอรี่ตัวนี้ อ่าความจุนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับผมตัวนี้อืมแล้วก็ตัวเครื่องนะครับอ่า ตัวเครื่องมี เอ็น บี ที ซี ไอ ดี นะครับขออนุญาตได้นะครับตัวนี้กำลังส่งห้าวัตต์นะครับอ่าตัวนี้นะครับ ส่วนขั้วเสาตัวนี้มีขั้วแปลงเป็น บี เอ็น ซี มาให้นะครับหรือถ้าเรามีขั้วเป็นแบบ เอส เอ็ม เอ เราก็สามารถใส่ได้นะครับโดยถอดขั้วนี้มาได้เลยอ่า ก็ใส่ขั้วเสาแบบ เอส เอ็ม เอ ได้เลยนะครับตัวนี้อ่า นะครับตัวนี้กำลังส่งห้าวัตต์นะครับผมตัวนี้อ่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัว HAMheart เอฟ บี หนึ่งสี่หก นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ